ผักชีลาวของฝากจากชัยภูมิมาแล้วจ้า ได้ผักชีลาวได้ต้นหอมมาแบบนี้ก็บ่พลาดเมนูน้ำยาขนมเส้นคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้เวลาจวดจาดเฮาก็มาจ้า มื้อนี้แม่หนิงใส่ไปสองติ้วเด้อจ้า
กินเบาๆ ไม่เน้นเนื้อสัตว์ ขอเน้นผักของฝากจากทางบ้านเบย
เว้าพื้นน้ำยาป่านี่มันต้องเข้ากันกับผักชีลาวกับต้นหอมเด้อพี่น้อง แล้วก็ผักที่กินแกล้มขาดบ่ได้นั่นก็คือผักอีออมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังก็ฮือ อ๋อๆ นึกออกแล้ว สาระแหน่ว่าซั่น กินคักๆ แน่ๆ มันหอมเข้ากันอำลำเด้อพี่น้อง โอ้ยๆ ฉันก็ว่าสองติ้ว ผัดใส่ออกมามันคือหลายแท้พี่น้อง อยากหัว ผู้ลางคนถามว่า โอ้ย แม่หนิงเจ้ากินอีหลีบ่ในคลิปนั้น ไม่จริง ไม่จริง มันเป็นแค่การแสดงนะจ๊ะทุกคน ฉันบ่ได้เป็นคนกินเก่งเด้ แค่กินข้าวทุกชั่วโมงเองเบย <laughs> เว้าพื้นกินข้าวนี่กินดูกินได้ กินบ่อิ่มเป็นจักเทื่อ อันแนวมักนี่แม่นก๋วยเตี๋ยวกับน้ำยาขนมเส้นเด้อ กินได้เบิดมื้ออีหลีพี่น้อง นั่งอัดคลิปพากย์เสียงไปน้ำลายก็แตกนำบัดนี้พี่น้อง ห่าขวมึงเอ้ย ผู้ถ่ายคลิปให้ก็บ่เบิ่งแน่ว่าขนมเส้นติด โอ้ย บัดมาพากย์เสียงแล้วจังเห็น <laughs> โอ้ย พี่น้อง จ่มให้ผัวว่าถ่ายคลิปจังใดก็บ่เบิ่งแน่ นี่แหละมันเรียวดี คนจะได้เห็นความธรรมชาติของเธอว่าซั่น เว้าไปย้ายห่างเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเฮามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกันดีกว่าจ้า ใส่พริกแกงน้ำยาป่าลงไปสองซองเด้อพี่น้อง เติมน้ำเปล่าประมาณ 400 ml เด้อจ้า ในพริกแกงของเฮาก็มีเนื้อปลานิลปรุงรสไปเรียบร้อยแล้ว แค่ไปเติมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เฮาอยากใส่ส่ำนี้จ้า ใส่ผักที่เฮามักได้เลยจ้า อย่าลืมเด้อ ผักชีลาวกับต้นหอมนี่ แนวเข้ากันอำลำจ้า สโลแกนของเฮาทำง่ายอร่อยด้วย พี่น้องลองซื้อไปติดเฮือนติดซานไว้เด้อจ้า อยู่ได้นาน 1 ปีเลยพุ้นเด้